ปอก่อนนอในปราสาทปอก่อน
โอเคครับมันมีหลายจุด ครูบาแทรกอยู่ลายนั่นก็ ครูบาแทรกอยู่ลายนั่นก็เออ ดูหันนะ
อ่าขอบพระเข้ากลางอ่าปราสาทกำที่หัวโนกเนี่ย
ยิงเข้าไปพี่หัวนกยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ทำได้
อ่าปอก่อนนอปอก่อน อ่ากันตั้งนอกเน้อกันตั้งนอก อ่ามันต้องไปฉีดไปหยัง
ครับปล่อยไม่ไปเถอะนะ
อ่าขอฉีดเข้ากลางปราสาทน้ำกำลดอุณหภูมิไฟฉีดเข้าไป อ่าปอก่อนนอปอก่อนปอก่อนเออขอบคุณครับขอบคุณมาก อ่าตั้งเหนือเนอตั้งเหนือขอการมัดไฟกำ
อ่าเดี๋ยวเพื่อนหลวงพ่อ อ่ารักษาการโอ้กำเดียวนะครับเนาะ
ญาติโยมบ้านวังหลวงนะ เวลาห้าโมงเกิงพร้อมเพียงเลี้ยงหน้ากันนี่เด้อลูกหลาน พี่น้องสถา อย่าเก็บกระดูกเวลาหกโมง สูดถอนพื้นที่ นะฉลองอัฐิ นะเรียบร้อยไปเลย
ฉีดเข้าตั้งในกำ
ในช่วงเจ้าวันพุเด้อปะกันห้าโมงเกิงนะ นะห้าโมงเกิงปะกัน
เอาห้าโมงเกิงลูกหลานมาป้ากันเด้อบอกว่ากันหลายละ
อ่าฉีดเลย อ่าตั้งหางตั้งหางตั้งหาง
ตั้งหางไปน้ำตั้งหางไปไหน
อ่าปอก่อนนอปอก่อนปอก่อน อ่าปอละปอละ
เอากัน พี่ร้านย่างก่อน เอาละเก็บน้ำไปก่อน พอละพอละ
หัวนี่มีไหนหัวที่หางนกนี่มีไหน
หัวน้ำตั้งหางนกอยู่ไหนนี่
อ่าขอฉีดนี่กำ
ตั้งเหนือเขาช่วยเลย
เอามาเอามาฉีดนี่กำ
เออนั่นแหละเขาใส่เลย
อ่าปอก่อนนอปอก่อนปอก่อนปอก่อนปอละขอบคุณครับปอละ
เออเอาละเอาละเอาละ
อ่าในปราสาทเอาเข้าเป็นช่วงๆนายหนึ่ง
ไอ้ปีไอ้ปีที่กำในสวะเลยเตะไปละ เสื้อขาว ต้องกว่าไอ้ปีก้นนะ ไผ่โมโหนะบอกกันเอาคนเดียวนะ
อ่าปอก่อนนอปอก่อนน้ำปอก่อน
พี่น้ำหยุดก่อนก็ได้ครับตั้งเนี่ยผมมีละเป็นไฟหมดละ
อ่าปอละปอละปอก่อนนอปอก่อนปอก่อนปอก่อน
เออ เอาเบรกน้ำไปก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้อย่าปล่อย อ่าคือไฟขึ้นก่อนนะฮะ
เอาหางนกนี่หน่อยฉีดหางนกนี่กำ อ่าปอก่อนปอก่อนขอบคุณครับ อ่าน้ำพระเข้ากลางปราสาทกำเอาสายนี้สายเดียวปอ
เออเอาละเอาสายเดียวปอ
เอาสายนี้สายเดียวปอ อ่าปอก่อนปอก่อนปอก่อนเออนะ
เอาละเป
อ่าเอาปฉีดนักเนิ่งถ้าฉีดนักมัดไฟจะแตก อ่าฉีดมัดไฟอ่าตั้งเหนือ อ่าในขอฉีดเข้ากลางปราสาทเส้นหนึ่ง เอาเส้นนี้พอก่อน อ่าปอก่อนนอในปราสาทปอก่อนในปราสาทปอก่อนเออนะ อ่าขอสายขอสายตั้งตั้งวันตกนี่ไอ้ฉีดเข้ากลางปราสาทกำ
พี่เบี่ยงเข้าไปเลยเบี่ยงเข้าไปเลย
เรียกเข้าไปเลย
เบี่ยงเข้าไปเลย อ่าเบี่ยงเข้าไป
อ่าปอก่อนปอก่อนปอละปอละเออนะขอบคุณมาก
ครูบาแซงเอาขันโตกไปบ้านเลยเด้อ
อ่าน้ำตั้งนอกปอก่อนก็ได้เนอะ
พี่นานยุดน้ำไปกันสิ พี่น้องหนองน้ำรัดเนาะยุดน้ำไปกันนะครับ ขอบคุณทั้งบรรเทาสาธารณภัยตำบลหนองน้ำรัดตัวเนาะ
อ่าฉีดเข้ากลางปราสาททำกำลดอุณหภูมิ ใจกลางเลย อ่าพอแล้วขอบคุณครับขอบคุณมาก อ่าในปราสาท อ่าบรินี้นกอ่าปราสาทใหญ่ก็ไม่ละนกก็ไม่ละอ่าเดี๋ยวเราจะเอาเป็นช่วงเป็นช่วงเนอะไม่ต้องไปฉีดนัก อ่าขอกันตั้งนอก อ่าขอ อ่าขอฉีดกลางปราสาทกำ อ่าปอก่อนนอในปราสาทปอก่อนเออนะเอาเป็นช่วงเป็นช่วง
ขออนุญาตเข้ามาเนาะ
อ่า
ช่วงนี้คงหมดห่วงแล้วนะครับพี่น้องคณะสถาเขา ในนามของคณะกรรมการจัดงานนะครับโดยมีท่านปลัดเอกลักษณ์ขันติวโรเจ้าคณะตำบลหนองม่องไก่รักษาการเจ้าวัดวัดวังหลวง ท่านกำนันรัชการจันทนู กำนันตำบลวังหลวงท่านนายกอุทัยผมรักษ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังหลวงพร้อมกับคณะกรรมการ พี่น้องบ้านวังหลวงทุกท่านทุกคนนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธา นะครับที่ได้มาร่วมบุญกันในค่ำคืนวันนี้ในการเลิกสากส่งสการ ยังสรีระสังขารของหลวงพ่อพระครูวิสารพัฒนคุณ นะครับบุญใดกุศลใดที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ทำนะครับในนามของคณะกรรมการนั่น ขออนุญาตอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดีของบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้ร่วมกันทำในวันนี้ อ่าเพราะว่าเจ้าภาพทุกเจ้าภาพเพราะว่าลงทานทุกลงทานก็ต้องขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ฉีดน้ำเข้าไปเลยอ่าฉีดน้ำดับอุณหภูมิครับดิ อ่า เอาละขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่าปอก่อน
ขอบคุณเนอร์พี่น้อยพี่นานเขา อ่าต้องขอขอบคุณนะครับลูกหลานตัว ตีนจองของวัดคนเฒ่าคนแก่ปอออกไม่ออกถ้าว่าจะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกเส้นทางครับ นะฮะบุญกุศล ที่บรรดาพ่อแม่พี่น้อง บอกก็พังวิทยุน้อยเอ้ยทางหลังนี่ แต่ถ้าอย่าตึงมาหลาย ผู้ว่าละบ่ฮือไปฮือมันได้กินนัก ต้องขอขอบคุณนะครับกับบรรดาแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ช่วงนี้หมดห่วงแล้วเนาะอ้าวพาวเข้าไปปี
อ่าฉีดเข้าไป
สีดเข้าไป
อ่าลดอุณหภูมิเป็นรอบเป็นรอบไป
เฮาบ่ได้ห่วงอย่างนั้นครับ
อ่าปอก่อนนอปอก่อนปอก่อนปอละ
เอาละปีเอาละ
เออ
พื้นที่เฮามันกว้างครับบ่ต้องกลัวเนาะ
มัด อ่า มัดไฟจะตื่น
ถ้าเฮาหดหนักมัดไฟมันก็จะปุบไปหลาย มีหมอกเอียจับพอดีเลย พี่น้องฝ่ายปกครองตำบลวังหลวงนะครับพี่น้องฝ่ายปกครองตำบลวังหลวงขอเชิญมาพบปะ ปอกำนันตีปื้นหน้าวิหารนี่เด้อ
อ่าในปราสาทพังตัว
ตีมุม ตีมุมมันกลางสนามนี้นะครับมาพบปะกันครับนะครับอย่าแจกของดีครับเอ้าฮะเข้าไปพี่
อ่าฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปก่อนเออนะอ่าขอบคุณมากพอละก่อนพอก่อนนอเออนะ
เอาละเอาละ
เอาเป็นช่วงเป็นช่วงเนอะ
ฝ่าย ฝ่ายปกครองนะครับตำบลวังหลวงครับป้าปอกกำนันกำเนิด ที่แก่งสนามทั้งเหนือนี่นะครับ ครับ ในนามลูกศิษย์ลูกหาขอน้อมส่งพระอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์พระครูภาวนาเจติยานุกิจ พี่พระเข้าไปพระเข้าไปพระเข้าไปก่อนพระเข้าแหมหำน้อยหำน้อยหำน้อยเอาละ
อ่าเป็นช่วงเป็นช่วงเนอะไอ้ปอละไปพ่อภาษีเด้อปอละปอก่อนปอก่อนเออนะ อ่าจาก